ฮัลโหล สวัสดีจ้า มาดูยายต้อยไข่เจียวนะคะ ไข่เจียว ไข่เจียวเต้าหู้ไข่นะคะ น่ากินมาก ต้องร่อนนะจ๊ะ มันจะกรอบหอม สะบัดจ้า ไข่เจียวเต้าหู้ไข่นะคะ ไม่ค่อยได้อัปเดตให้เพื่อนๆ ฟังดูเลยจ้า เพิ่งมาทำนี้นะจ๊ะ ไข่เจียวจ้า แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะร่อนกลับอีกทีหนึ่ง ทำยังไงไข่เจียวให้โลกไม่จำนะคะ สะบัดจ้า จ้า สวัสดีจ้า